สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผม กับ ช่อง เวฟร้อยคาบูครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเวฟร้อยเหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้ จะ เป็นช่องเวฟร้อยก็ทำให้ตามคอนเซปต์ครับ ตามชื่อช่องครับผม ก็เป็นเวฟคันเดิมครับผม ที่ยังไม่เสร็จครับ ที่ว่าทำมา เอาซื้อมา ซ่อม ปั้นขายครับผม ตอนนี้ก็เหลือ ยังมีครับนี่ครับขาตั้งคู่ครับขาตั้งคู่แล้วก็คันเบรกครับ ก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าสลัก คันเบรกมันงอครับ มันเสียครับ แล้ว คันเบรกหลังครับ แล้วก็ขาตั้งคู่ถอดไม่ได้ครับ ก็ต้องตัดครับ ตัดการตัดทิ้งครับ ตัดออกมาครับนี่สลักขาตั้งคู่กับนี่มันติดกันอยู่ครับ มันออกไม่ได้ครับ ส่วนมากก็เป็นแบบนี้ครับรถทุกคันเก่ามา หมุนได้ก็จริงครับ แต่พอถ้าเราจะถอดสลักออกจาก สลักหรือว่าแกนออกจากขาตั้งคู่มันจะทำยากครับ ยิ่งอยู่บ้านนอกด้วยแล้วไม่มีเครื่อง อัดไฮดรอลิกก็ยิ่งยากไปใหญ่ครับ ก็เลยต้องตัดครับ ตัดทิ้งครับ แล้วก็ต้องซื้อมาใส่ใหม่ครับ สายเบรกก็ไม่สวยไม่ดีค่อยดีเท่าไหร่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย แต่ว่ามันเก่าแล้วก็เลยยังไม่ถอดครับ ที่ต้องเปลี่ยนก็คือ1ขาตั้งคู่2แกนขาตั้งคู่3คันเบรกครับ แล้วก็ สายเบรกครับ นี่เป็นสายเบรกหลังครับผม นี่ครับ ถอดออกมาแล้ว โล่งเลยครับ รถถ้าไม่มี ขาตั้งคู่ตั้งครับ เวลาซ่อมเวลาอะไรมันก็จะทำยากครับ เวลาซ่อมบำรุงครับหรือถอดล้อถอดอะไรก็จะทำยากครับ ก็เลยต้องทำครับทำให้มัน สมบูรณ์ที่สุดครับ นี่ครับ ซื้อมาแล้วครับ นี่ขาตั้งคู่ครับ ขาตั้งคู่ แกน คันเบรกครับ ซื้อมาเรียบร้อยครับ คราวนี้ก็จะใส่ครับผม นี่ยังสายเบรกหลังยังใช้ได้อยู่ครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนครับ แกนขาตั้งคู่ครับ ใส่เข้าอย่างนี้ครับ ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ใส่ไม่ยากครับผม ขาตั้งคู่ใส่เข้าไปแล้วก็ นี่ครับ รุ่นนี้ครับเป็นเวฟ100 2005ครับ นี่ครับไปใส่ตรงนี้ มันจะใส่ร่วมกันกับเวฟ125นะครับรุ่นนี้จะใส่กันได้เลยครับเป็นของ ก็คือตัวเดียวกันครับ ซื้อของ125มาใส่ก็จะใส่ได้เลยครับหรือว่าจะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ว่าออกมาใกล้ๆกันครับ เขาก็เลยทำออกมาเหมือนกันครับ เอาของ125มาใส่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับพอใส่แล้วมันก็ ครับ อันเก่ามันคันเบรกมันงอครับมันเสียครับดัดก็ดัดคืนไม่ไหวครับมันเก่าแล้ว ทั้งแข็งทั้งเก่าครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ดีกว่าอันที่ซื้อมาใส่นี่เป็นของ ธรรมดาครับของ ทดแทนครับไม่ใช่ของแท้นะครับถ้าของแท้ก็ค่อนข้างจะแพงครับ แค่ขาตั้งคู่ก็ปาเข้าไป200กว่าบาท300ครับ300มีแน่นอนครับ คันเบรกนี้ก็ต้องมี200กว่าเหมือนกันครับ ค่อนข้างจะแพงครับผมถ้าเป็นของแท้นะครับอันนี้เป็นของทดแทนครับที่พอใช้ทดแทนได้เหมือนเดิมเฉยๆครับ นี่ครับใส่ไปเรียบร้อย การที่เราถอดขาตั้งคู่ เราก็ต้องได้ถอด นี่ด้วยครับสเตย์ พักเท้าข้างขวาครับ หรือว่ามันจะมีที่จับล้อด้วยครับนะครับ มีที่จับท่อด้วยครับ แล้วก็ต้องถอดท่อเสียครับถ้าไม่ถอดมันก็ ทำไม่ได้ครับเพราะมันติดครับ นะครับนี่คือการ เปลี่ยน ขาตั้งคู่ หรือว่าเปลี่ยน คันเบรกหลังครับ ก็ไม่ได้ยากเกินไปครับผม แต่ตอนถอดจะยากตอนถอดครับตอนถอดก็คือ เราต้องได้ตัดออกครับต้องใช้หินเจีย ตัดครับ ก็ค่อนข้างจะยากครับผม ถ้าไม่เครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบก็ทำจะลำบากครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามคลิปต่อไปครับผมเพราะว่ารถคันนี้ ทำขายครับผม เช็คขายครับทำขายครับ ไม่มีเล่มนะครับขายไม่เกินราคาประมาณ 8,000 ครับ ไม่เกิน 8,000 ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวจะก่อนที่จะโพสต์อีกต่อไป คลิปต่อไปก็จะล้างก่อนครับ จะล้างก่อนแล้วก็มา โพสต์ขายครับผม ใครสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยไว้เลยครับรถอยู่จังหวัดอุดรครับ ใครอยู่ในจังหวัดอุดรส่งฟรีครับ รถใช้งานตามบ้านนอกครับ ไปขี่ไปไร่ไปนาไปตลาดไปวัด หรือติดว่าจะติดพ่วงข้างครับ พร้อมใช้งานยาวๆครับผมไฟออกทุกจุดครับ ประมาณ80% ครับผม ใช้งานได้ดีแน่นอนครับเครื่องก็ทำใหม่ครับ ลูกสูบอะไรก็ฟิตใหม่หมดครับโซ่ล้อลิ้น วาล์วครับท่อนบนครับผมท่อนล่างเดี๋ยวขี่ดูก่อนครับ ถ้าท่อนล่างไม่ดีก็จะ ถ้าคลัตช์อะไรไม่ดีก็จะรื้อออกมาแล้วก็ทำคลัตช์ใหม่อีกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝาก ช่อง เวฟ100คาบูด้วยครับผม เปลี่ยนจากเคล็ดลับมอไซค์มาเป็นเวฟ100คาบูครับแต่ถ้า ใครที่ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมที่ไม่ใช่รถรุ่นนี้ก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมอยากถามอะไรก็ถามมาได้ครับ ก็จะตอบให้เหมือนเดิมครับผม แค่เปลี่ยนแนวทางช่องครับผม เพราะว่า ที่ช่องเก่าหรือว่าแนวทางเก่ามันเคล็ดลับมอไซค์ก็คือ สอนแนะนำทำให้ดูครับก็แต่ว่ารู้สึกว่ายอดวิวจะน้อยครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเวฟครับ มาทำเวฟดีกว่าครับเพราะคนสนใจเวฟเยอะครับพิมพ์เข้ามาดูเยอะ ฝากติดตามนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ